เดี๋ยว อิง
อะไร
ไอตัวเดิมที่มันให้ค่าเต็งมา ข้างหลังเราอะ อยู่ในบ้านนั่นอะ
โอ้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันระเบิดจังเลยอ่ะ
มันเคยใช้รีวิวมัดธนูระเบิด ตัวเนี้ย
โอ้โห
กับมัดปืน
เราก็มาต่อกับ part ที่10เลยนะฮะ ไอที่คลิปพูดแบบนั้นนะฮะมันล้มเหลวแล้วเราลบคลิปมันก็เลยแบบ มันอาจจะแบบไม่เหมือนสักเท่าไหร่เลยนะฮะ เราอยากขังมันว่ะ
แล้ว
เอ้ยแมงมุม
ไปช่วยหน่อยเดี๋ยวเขียนป้ายกัน
โอ้ย
What?
<laughs> เออ ปิดมันดิปรับให้เช้าไม่ได้เหรอ โย
โอ้ยน้อง
ส ชวิง
ติ้ง
<laughs>
อ้าว
ตีสี่
ติ้ง
8 โมง โยโยโย โย โยโย
เฮ้ยเอาของมาเฮ้ยมึงอย่าโด้เฮ้ย เดี๋ยว
นาย0 0 0 0 0 0 0 0 0 0
เอาของมา เอาของมานี่เฮ้ย เดี๋ยว
โยโยโย เอ้ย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 คลาง คลางคลางคลาง โอ้ยทำไมมันพูดออกไปได้ทำไมมันพูดออกไปได้เอือ
ยิงระวังมันตี ไอเนี่ย
ตีหักพ่อมึงเหรอ
เยอะ
<laughs> มันตีแค่รอบเดียวแต่เราตี ยิงมาสโด
มึงจะตัดไม้ทำไมฮะ เดี๋ยวก่อนมันมีตัวมันมีคนนึงที่มันโด เนื้อไป
ไอคนเข้าไม้ไม่ใช่ละ ทำไมเราทุบไม้ไม่ได้ ลองไปดูในคลิปดิมันทุบไม้ไม่ได้
มึงก็เหมือนกันไอ้เหี้ยโด
โดตั้งแต่บอลูดโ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 ด
ปั๊บไอ้พวกนี้มันโดเยอะ ฆ่าละเตะฆ่าละเตะฆ่าละเตะอะไรมา
เอ้ยมันตีเราอะ
ว่า
นะ กูไปทำอะไรให้มึงฮะ กูไปทำอะไรให้มึง โอเค
ของนี่ไงของหมดว่าไง
โอ้แม่งขโมยของจริงด้วย
เดี๋ยวมันมีอีกสองตัวไง ไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นี่แหละ โอ้ยหลัก
เก็บของก่อน
เอามาดิ
เหลือดาบไว้อย่างเดียวฮะ แก่แล้วยังซ่าอีกแก่แล้วยังซ่าอีก พ่อเป็นนักตีเหรอ
นิว บ๊ายบาย
หาตีเขาไปมั่วว่ะ เอ้ย
มันไปละ เอาไอ้นี่ขุดบ้านอีก
เฮ้ยมีคนโดของ
ใคร
ไอ้ผู้หญิงอ่ะ เออเนี่ยไอ้ผู้หญิงเนี่ย ค้างชิบหายเลย
มันนิว
เนี่ยมันโดของ โอ้มีคนเข้ามาเต็มเลย ชาตีไม่ทัน ตีมัน ตีมันฆ่ามันสมน้ำหน้า ปักไฟแม่งเลย
บ้านมันไม่มีไอ้เหยียบอะไรสัก จริง
บ้านหรือ
ค่าจะกิน
ชุมนุมวะเนี่ย มันโดของอีกแล้ว กระจายกระจาย มันหนีแล้ว
หัวแตกล็อกมึงอ่ะ
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน แต่เมื่อกี้จะทำอะไรวะลืมเลย
โอ้ไม่ได้ไม่ใช่
นั่นไงมันจะพยายามเข้าให้ได้อย่าเสือก อย่าเสือก เฮ้ยมันจะมาขโมยของให้ได้เลยอ่ะ ช่วยหน่อยตรงหน้าประตูนี่เต็มเลย
เฮ้ยเดี๋
เอ้ยอย่าอย่า
ยว
ไม่เยอะที่ไหน
ขุดไปเลย ขุดเข้ามา
อันนี้คนนะ
ไปชุมนุมผีดิบกันละ มาเข้ามา
มึงแหลกเรื่องของกูกันเนี่ย
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
มันไม่สร้างเล่นกันสองคนเลยวะ
ตายตาย
จะ
ตาย
มันจะไปพวกกิน
ชิบหายแล้วไงออกไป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 
ตาย
ไม่สร้างเล่นกันสองคนเลยวะ
เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
มันใส่รหัสแล้วแต่ว่ามันต้องมันเข้ามากันเองเฮ้ย ลงไปทำไม กลับมาดิ
เอาลูกเรื่องคนลงบนนั่นเหรอ
มันช่วยมันไม่ได้ขโมยมึงกลับมาดิ
เฮ้ย
สร้างใหม่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ผ่านนี้ก็ทางนั้น
หายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้มีแต่คนบอกลูก
มึง ขโมย
ยุ่งยุ่ง ยุ่งอะไรนักหนา ไป มันมาอีกแล้วอ่ะ
ลืมหลบหน่อย
อย่า
อืม
มันทุบหมดนะ
มานี่ โดคิง
มันทุบหมดได้ไงพวก
โดคิงโดคิงโอ้จะตายแล้วว่ะ
กันเลย เลย
ต้องอย่างมันทุบหมดได้
ปิดไม่ให้มันทุบ
ต้องบินเหมือนมันทุบ
อีก300อีก3,500 ล้านปีคุณจะเข้ามาได้
ฆ่าเราหน่อยฆ่าเรา
เราจะแตะไอ้พวก
อ้าว
เราจะได้ไปสอยหลังมันไง โอ้ยมันจะชุลมุนวุ่นวายอะไรกับตรงประตูอะ ฮะ เป็นไรกับประตู
แล้วเปิดทุบเลย
มึงเป็นเหี้ยกับประตูเหรูอ
เป็นไรกับประต
เปิดหัว
นอก
อะ
เอง
อะไร
ไม่มีพี่แอ๊ก
เราก็ไม่มีอะ เราพ่อตาลิบินไงมันถึงจะเข้าไปได้
มึงกล้าจังวะ
ไปไหนแล้ววะ
เดอีได้งี้เด
มันจะเข้าบ้านเราให้ได้เลย
อะมึงไป ตี
ตีหา
แต่เราล็อกไม้ไม่ถูก
พ่อเป็นนักตีเหรอ
สตีฟบ๊ายบาย
พ่อเป็นนักตีเหรอฮะพ่อเป็นนักตีเหรอ
เออเลย
บ๊ายบาย
แป๊บขอคาบดาบก่อน
มึงเออ
ชิบหายทุบไม่ได้
อ้าว มึงทำอะไรบ้านกูสองตัว
โยโยโยโอ้
ตีมัน
เปิดประตูโอ้ใครออกมาวะ วิดาบ
Boxing Thailand
ชวิง
Boxing Thailand นะเว้ย
จังหวะนี้ครับฆ่ากันยังดูเดือดไอ้นี่มาแล้วทำไงทำไงวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีทำไม วิ่งหนีเอาตัวรอดไง
ไอ้ตะคังเกม หัวไม้ตีหัวพ่อ
แต่พวกหัวแบนมันทิ้ง
เหลือไว้สักคนสองคนไว้เล่น
รอพ่อตัดริบบิ้นไงมึงถึงจะไปเปิดประตู คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยนะฮะต้องไปดูคลิปอื่นนะฮะถ้าใครอยากมีสาระรอพ่อตัดริบบิ้นเหรอรอพ่อตัดริบบิ้นเหรอ
เร็วๆสองคนเอ้าไอ้นี่ก็ยังมีความพยายามที่จะทุบต่อไป เอ้า
มันไปละไปตรงจุดเกิดแล้ว
ทุบต่อไปเถอะ อีกหนึ่งชาตินู้นจะทุบได้
มาทำไม
เอาทำไม
โอ้ยเปิดกล่องโอ้ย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 
เอาเพราะ งานเรื่อง เฮ้ยมันได้ดาบไม้มันได้ดาบไม้ มันได้ดีซอสแล้ว
สวัสดีปีตายแล้ว โอ้ ชิบหายแล้วไง
ฮะเล่นกันหมดเลยเนี่ย ตอนจากเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟสร้างบ้านด้วยความสร้างสรรค์กลายเป็นเซิร์ฟ Hunger Game ด้วยความเร็วสูง
ขอบคุณที่ให้ยาฮอ
ฆ่ากันเต็มเลยเดี๋ยวดูดิ
เอ้ยทำไมมันตีแรงจังเลยวะ
ใช่คนที่
หายสวยยิบยิบ
มึงเมื่อกี้ คนที่คุยกับมึงเมื่อกี้
เนี่ย
ไอ้คนที่คุยกับมึงเมื่อกี้
ถ่าย channel อยู่เนี่ย
ชิบหายแล้วมันเป็นพวกกันแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยบ้านกู
อยู่เชียงใหม่วะไม่อยู่
กทม
กรุงเทพมหานครกระเทยมาดิเหี้ย เออถอยตกแน่นอน
เฮ้ยหนีเข้าบ้านเราก่อนนะ
กูบอกบอกไม่แล้วแต่ดู มันเบาแล้วมันมาแล้ว
เอื้อ
รอเลื่อนดีเจ
ขอดามหน่อยดี
ครับ เดี๋ยวเราไปตัดไม้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะคราฟดับอีกแล้วพวกมันจะด้อยกว่า
เราทุบบล็อกอะไรไม่ได้เลย
ครับจอหลับครับ
กลายเป็น
รอ
ไม่ดูแต่ไม่
สงครามแล้วนะฮะ2-2เราสีน้ำเงินไอ้นั่นแดงฮะ เพราะเราก็เสื้อสีแดง เขาก็เสื้อสีแดง
บอกว่ามีเบนก็ได้
เดี๋ยวชื่ออาเจคุณเหมือนในปลาคาย
เอ้ย
135
ระวังระวัง เออ
เฮ้ยไปหนีเข้าบ้านก่อนหนีเข้าบ้านก่อนเร็ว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 
ตัวที่ดูอ่ะดูว่า
โอ้ยมันหาตีเขาไปมั่ว
หนีเข้าบ้านแล้ว
โยโยโย
เอ๊ะ
โยจะตายแล้วสิจะตายแล้วสิ
เฮ้ยเข้ามาเร็วจะอุดแล้ว
เอื้อ
อิงไป
ตามก่อน
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวเรา
ตอนนี้ในบ้านมีศึกซอมบี้วอลอยู่
เดี๋ยวมันเข้าไปแล้วอ่ะ ยุ่งอะไรยุ่งอะไร
เข้ามาก่อน มันมีดาบ
ฮะ สมน้ำหน้า
เอ้า
ว้าว
sorry
เอาตายแล้ว
ลีเพื่อนลี
เบลเบล
เหมือนกันใต้ดินเลยมันมีของห้อง
โอเคแล้วสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามคลิปบ๊ายบาย โอ้ จะตายแล้ว